ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของคนไทยแท้มีตัวตนจริงๆกันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เราวันนี้เราก็จะใช้เป็นถูกใจรูปภาพวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนอันนี้นะคะ แล้วก็บริการตรงนี้นะ วันนี้เราก็จะเพิ่มยอดไลค์เนาะ ก็เลือกอันแรกตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เนาะ หรือกดที่แชร์โพสต์ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ Copy ลิงก์มาเลยนะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่ค่ะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังประมวลผลอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจนะคะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะ ไปดูยอดไลค์ของเรากันนะคะ ก็โพสต์นี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไลค์นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอารีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราจากเดิมมีแค่ ยี่สิบสี่ ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น อ่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไลค์กันเลยเนาะ ก็จะเป็น อ่า ไลค์ของคนไทยแท้จริงๆเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะ ก็ถือเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะ เพราะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีกันเลยนะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะ ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูนะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะ หรือพูดเร็วไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ